ประเทศไทยนี่ป้ายโฆษณานี่เยอะจริงๆนะครับ ต่างประเทศนี่เขาไม่มีอย่างนี้นะ ที่ไทยเรานี่เยอะจริงๆป้ายโฆษณา แต่อย่างว่านะครับ ก็ พอมีป้ายโฆษณาเยอะรายได้ส่วนหนึ่งก็คือ เป็นการภาษีป้าย เก็บภาษีป้ายนะฮะ ก็เข้ารัฐ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ แถวนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ชัยเลยนะข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี่เป็นแถวอนุสาวรีย์ชัย ไอตัวข้างล่างก็จะเป็นตัวพหลโยธิน พหลโยธิน รถไฟฟ้านี่ก็เยอะนะครับ เห็นวิ่ง ข้างหน้านี่กับไฟฟ้าสองสามคันแล้วครับ รถไฟฟ้านี่เยอะจริงๆ ก็ปัญหาที่ตามมาก็เยอะนะ รถไฟฟ้าไม่ใช่ว่าจะดีนะฮะ ก็ดีตรงที่ว่ามันก็เซฟค่าใช้จ่ายประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำมันอ่าเรื่องน้ำมันนะนะเวลาเดินทางเดินทางอะไรเงี้ยมันก็จะถูกนะ แต่ก็มันจะมีปัญหาตามมาเรื่อง maintenance การบำรุงรักษาอะไรเงี้ย ก็มีปัญหาตามมาอยู่แล้วแหละครับพวก อันนี้จะเป็นรถไฟ ก็พหลโยธินนะฮะ อันนี้เส้นพหลโยธิน เคลื่อนตัวช้า งามวงวานแจ้งวัฒนะราชพฤกษ์กาญจนา ตรงไปเนี่ยโอ้ติดเอ๊ะน่าจะติดจากสาเหตุอะไรไม่แน่ใจนะครับ ก็ตรงไปก็งามวงวานได้ถ้าไปทางขวานะไปทางขวาก็งามวงวานแจ้งวัฒนะแล้วก็ราชพฤกษ์ กาญจนา บางแคบางบัวทองนะ แต่ทีนี้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายจะไปทางบางโคไปทางดาวคะนอง แล้วก็ลงตรงยมราชก็ได้นะฮะ จะลงตรงยมราชก็ได้ก็จะมีทางให้ลงตรงยมราชนะนะ บี อาร์ วี บี อาร์ วี เนี่ยฮะแถวนี้ก็จะเป็นตัว โรงพยาบาลรามาแล้วนะครับแถวนี้ครับ รามา หน่วยงานราชการเยอะครับแถวเนี้ยอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะ หน่วยงานราชการเต็มไปหมดเลย มองดูก็น่ากลัวถ้าเกิดว่าอัคคีภัยเนาะ การที่รถดับเพลิงจะเข้ามาช่วยระงับเหตุนี่ก็คงจะยากเพราะว่าเป็นชุมชนนะเนาะ ก็เคยมีปัญหาเรื่อง อุบัติเหตุ อัคคีภัย รถดับเพลิงจะเข้าไปอันนี้ก็ลำบาก เนี่ยฮะขวามือข้างหน้าเนี่ยฮะ เป็นโรงพยาบาลรามา มาโรงพยาบาลทีก็หาที่จอดรถยากยากนะฮะแถวรามาเนี่ย เพราะว่าผู้รายงานก็จะลงตรงยมราชนี่แหละครับ ขวามือก็จะเป็นตัวโรงพยาบาลอาคารสมเด็จของพระเทพนะฮะ ถ้าตรงไปก็คือเป็นบางโคบางนาดาวคะนองนะฮะแต่ว่าผู้รายงานก็จะลงตรงนี้แหละ เออ อันนี้ยมราชนะครับ ทางลงตรงยมราช แถวนี้ เมื่อก่อนนี่เขาเรียก ตลาดอะไรนะ แถวนี้ผู้รายงานลืมไปแล้วแถวเนี้ย เออ ตลาดคลองมหานาคก็เปล่าแถวเนี้ย น่าจะเป็นตลาดคลองมหานาค เมื่อก่อนตรงนี้มันจะ